ต่อไปเราก็จะมาดู WayV เนี่ยเพิ่งมาออกหลายรายการเลย ซึ่งก็หนึ่งในนั้นก็จะมีรายการหอวังด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูรายการนี้ไปพร้อมๆกัน เพราะว่าเราทุกคนยังไม่เคยดูกันเลยใช่
เพิ่งมาเมื่อเช้า
ก็คือ
ใช่
อั้นไว้ก่อน
ซึ่งพวกเราก็อั้นเอาไว้มาดูพร้อมกันตอนนี้อ่ะ
อันไว้ตอนนี้จะปล่อยแล้ว
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูเลย
Horwang sisters พิเศษมากๆ พิเศษแบบสุดๆ
พวกเรา WayV คิ้วแบบแฟนคลับละลาย
เป็นใส่
ต้องอวยยศ
แล้วทำไมคุณมาแนว
เกิดไม่ไหว งงแล้ว
ถ้าดิฉันอุทานอะไรไปขออภัย
เสียงตรงนี้
สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะวันนี้นะคะ horwangsisters พิเศษมากๆ พิเศษแบบสุดๆ เพราะว่าเรามี global artist มาเยี่ยมถึงรายการของเรา WayV มาอยู่กับเราค่ะ
ดีมากเลยอ่ะ
안녕하세요, 웨이비입니다. สวัสดีครับ
เฮ้ยแล้วเขาใส่ชุดแบบ
웨이비입니다. สวัสดีครับ 안녕하세요, 웨이비입니다. สวัสดีครับ
แล้วพี่คริสกับพี่ฟรอยก็น่าจะแบบทำอันนึงนะครับ
ถ้าสมมติว่าเราจะต้องทำท่าของเรา คิดให้หน่อยได้ไหมว่าจะเป็นท่าอะไร
Horwang Sister
มงกุฎมงกุฎ
หัวไวนะ
พวกเรา horwangsisters Good idea, good idea, thank you.
สวัสดีครับผม Hendery ครับ
สวัสดีครับผม Yangyang ครับ
สวัสดีครับ ผมเต้นครับ
สวัสดีครับผมชื่อ Kun ครับ
สวัสดีครับผมชื่อ Xiaojun ครับ
ไปมาหลายประเทศแล้วอะเห็นว่า WayV เนี่ยมาเมืองไทยหลายครั้งแล้วชอบอะไรในเมืองไทยบ้างคะ
บ่อยมาก
พวกเราก็มาประเทศไทยกันบ่อยมากเลยใช่ไหมครับ แต่มาทุกๆครั้งก็ทุกคนแบบให้ energy เหมือนเดิมทุกครั้งเลยให้เพิ่มขึ้นด้วยครับก็เลยรู้สึกแบบอยากมาเจอแฟนๆชาวไทยมาให้มากขึ้น
ไหนๆเดินเป็นคนไทยได้สอนเพื่อนๆภาษาไทยบ้างไหม
เอาจริงๆไม่ค่อยได้สอนภาษาไทยกับเขาครับ แต่ตอนที่แบบเราเริ่มมาแบบโปรโมชั่นประเทศไทยอยู่ดีแบบเพื่อนๆเขาแบบมาถามกันเอง I เรียนจาก YouTube แบบพูดเนี่ยถูกไหม
นี่เมื่อกี้นี้ตอนที่เขาสวัสดีค่ะเป๊ะมาก
ใช่ Hendery พูดอะไรได้อีกคะ
Hendery ขวัญใจคุณสอน
ฮัลโหลแม่
ฉันชอบมาก
แสดงว่าชอบแอบฟังเพื่อน
ฮัลโหลแม่ก็คือเต็มแอบฟังเพื่อนคุยโทรศัพท์
สามารถแบบ เช็ค pronunciation เขาได้เลยนะครับ พูดช้าๆให้เขาฟังแล้วเขาแบบพูดกลับ
กินข้าวหรือยังครับ
กินข้าวหรือยังครับ
ผมรักแฟนคลับที่นี่มากครับ ผมรักแฟนคลับที่นี่มากครับ
ที่นี่มากครับ
ชีเป๊ะอยู่นะ
เมื่อกี้พูดเรื่องตอน
ชีนะชีนะไม่ฮีนะชี
ทุกคนมาจากหลาย
จ้า
ๆ ที่อย่างแล้วตอนที่มาเจอกันเนี่ยมันมีอะไรงงๆบ้างไหมกว่าจะเข้ากันได้อย่างนี้เพราะตอนนี้เขาดูรักกันมากเลยอะ
กว่า จะพูดภาษาให้มันเข้าใจกัน
제가 처음 그때 처음 왔을 때 이미 Kun 형, 텐 형이랑 Hendery 있었어요. 근데 그때 왜냐면 그 중국 사람이니까 그때 너무 친절하고 이렇게 친하다가 I asked him like, "Oh, you speak English, right?" And he said, "Oh, I speak English." And then it's like we just start talking. And then like the last one was Xiaojun.
Yeah.
แล้วก็สวิชไปเป็นภาษาอังกฤษเลย
Just like because he's kind of like outgoing
แต่ไม่เป็นไรไง
so we just got close really easily.
เหมือนอย่างเขาก็เรียนจาก international school แบบรู้จักหลายภาษา ตอนแรกมาเจอกันก็เหมือนแบบชิลมากเลยครับ ไม่ได้มีอะไรมาก
พอชิลอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีวันที่แบบว่าอารมณ์เสียบ้างว่า
เวลาคนอยู่ด้วยกันเยอะๆ
เยอะๆ
คือเพราะว่า you multi language
ผสมไปหมดเลย Korean Chinese English Thai everything
พวกเราแบบมีอะไรพูดกันเลยครับ อันนี้คือข้อดีของ WayV แต่ว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยทุกคนแบบรู้สึกว่าเอ้ยไม่พอใจกันเรื่องด้านนี้นะคือแบบคุยกันเลย แต่ตอนที่ทะเลาะกันนี่คือแบบภาษาเนี่ยผสมจนแบบเละมากครับ อังกฤษจีนเกาหลีแบบผสมจนกลายเป็นแบบ
เป็น your language
그리고 평소에 우리 얘기하는 습관도 그거 있어요. 예를 들어 저랑 텐은 평소에는 한국어 위주로 하는데 뭐 텐랑 Yangyang 영어로 했는데 근데 여기 두 분 그 Hendery랑 샤오준은 광동어로 써요. 네, 그래서 서로서로 다 달아요.
แต่ทุกคนเข้าใจเหรอ
เออ
네.
จริง
네.
พูดถึงเรื่องแฟนคลับบ้างดีกว่า
แรงมาก
อันนี้แรงไหม
มาก
สงสารพี่คุณ
จริงๆแล้วคนของเราที่ทำให้แฟนคลับชอบเราสุดๆไปเลยเนี่ยคืออะไร
Yes.
So like when they start, first they saw us debut and how we became us now and how our fans also like grew up with us. I think that's kind of like the deep connection between we and our ways and
เหมือนแบบ WayV เวลาเราถ่ายคอนเทนต์หรือถ่ายชีวิตประจำวันเราจะไม่ค่อยแบบสร้างแบบ image มากเลยขนาดนั้นนะครับ คือเราก็จะชิลๆของเรา ถ้าดูแบบในคอนเทนต์ WayV จะมีอะไรที่แบบตลก เฮ้ย อันนี้ออกได้เหรอ แฟนๆ WayV น่าจะชอบ WayV ในการที่แบบเป็นธรรมชาติ แล้วตอนอยู่บนเวทีก็เหมือนแบบทำงานอย่างจริงจังนะว่า
ล่าสุดเพิ่งเห็นโชว์ของยิปแซง
โอ้
ไปมา
เป็นครั้งแรกที่ไป fashion week ที่ปารีสเป็นประสบการณ์ที่ดีครับรู้สึกสนุกชอบแบบ
ตะโกน
ตอนแรกตื่นเต้นมากแบบไม่รู้ทำตัวไงตอนนั่งรถแบบมือสั่นแต่อยู่ดีเขาก็เปิดประตูแล้วบอกให้ลงมาคือแบบ acting อย่างรุนแรงมากแบบ I confident มากแต่ในใจ I แบบ
สั่น
อ๋อสั่น
แค่สุดๆคือต้องเห็นภาพ
อ๋อขอบคุณ
เสื้อดำ
ให้พี่ไปลองทำดูดีกว่า
inner พี่พลอย
กระเป๋ากระเป๋า
ได้ข่าวว่ามีคนหนึ่งชอบกินแมว
เต้นไง
เออ history
แก๊งแมวเหรอ แล้วมีใครเป็นแก๊งหมา
No, we no dog.
เย้
พี่คริสน่ารักอ่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่แบบแปลกมาก ประเทศไทยคนเราเลี้ยงสัตว์เยอะ ตอนที่เต้นไปบอกพวกเพื่อนๆว่าเต้นเลี้ยงสุนัข6ตัวทุกคนแบบ6ตัว แต่ที่บ้านเราแบบเป็นอะไรปกติมากๆเลย
มาถึงช่วงเล่นเกม really easy game. So the game is called Who Is. We all know that all of them love Thai food so much, but who eat the most?
ไม่ One, two, three, point.
เอาชี้ตัวเอง
Yeah, I point myself because when I'm in Korea, when I'm in Seoul and my dorm, I order a lot of Thai food.
Okay.
ทำไมคนนี้กินเยอะสุด
저는 진짜 저 텐보다 자 태국 음식 잘 먹는 것 같아요. 저는 자주 태국에 제 숙소에 똑같이 숙소에서 많이 시키고 가끔씩 진짜 태국 음식
แต่ไม่ได้แบบว่าชอบทานอาหารไทยขนาดนั้น
น้องเต้นไม่โปรดเพราะน้องเต้นโปรด
ไม่โปรดเออ
กินอาหารไทยอะไรอ่ะ
Green curry.
โอ้กินแกงเขียวหวาน
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
เนี่ยอย่างชอบผัดกะเพรา
Thai chicken wing and Thai milk tea.
Thai milk tea ชานม
꼬카폰 커리.
ผัดไทยละกันผัดไทย
ผัดไทย
Okay, let's go to next question. Who wakes up like the hardest? Who wakes up the hardest?
Two, three, go.
ชี้เจ
You know why his name is Ten? He always comes 10 minutes later. 10, 10.
ต้อง10 นาทีไงเพราะว่าชื่อเต็นปะอย่างงี้ปะ
เอ้ย
ก็โยง
ใช่ว่าโยงปะ
ความเชื่อมโยงแกะแผ่น
So everyone gets annoyed and go turn it off, right?
진짜 우리뿐만 아니라 우리 키우는 고양이도 가끔씩 그 알람 그 소리 나는데 근데 우리 키우는 고양이
แกเมื่อกี้เขาเขียนไง
이렇게
แกแอบดูมาแล้วแกก็ซอยก่อนที่มันจะขึ้นอีก
ไม่ทะเลาะไม่ทะเลาะกันไม่ทะเลาะกัน
Yes,
Who is the funniest?
One, two, three.
Hendery
Hendery
อยากให้ลูกยุทธไปดู
เห็น
You.
He asked me to call him baby, like
He has like a lot of like jokes just coming out randomly. I don't know how he thinks of that. It just comes out so natural, and then everyone just laughs in the car.
You funny? Like a funny guy.
ไม่ นิ่งนะจุนเอาจริงๆว่าจุนเห็นหน้า Hendery จุนจะตลก
From all your friends, I think you are. Who is the most reliable or helpful?
ยิ่งเขาเนี่ยเรายิ่งตลก
Two, three.
นั่นไง จะเป็นใครไปได้ แล้วคุณทำได้ทุกอย่าง
Hendery เขาชี้ใครคะ
ประเด็นคือคุณไม่ชี้ตัวเองไง
Big brother. What is the most thing that you help the most?
Wi-Fi ไฟฟ้าไฟ
그냥 생활 쪽에서 있는 문제 다
ขับเครื่องบินยังได้อะมันเกินไปปะมันเกินไปนะคนเนี้ย
มากเลย
มีบอก Wi-Fi everything Big Papa.
เขาเป็นคนที่ชอบทำ research Wi-Fi พังแบบบางคนจะแบบเรียกโทรศัพท์ตามแบบบริษัทโอ้ยช่วยมาซ่อม Wi-Fi หน่อยแต่เขาจะเป็นคนที่แบบโอ้ย Wi-Fi พังเข้าเลยดู research
저는 약간 좀 혼자 해결하는 스타일 좋아해요.
เก่งมาก เก่งเก่งมาก reliable แต่คนอื่น rely ไม่ได้เลยศูนย์ Who has the best aegyo?
One, two, three, go.
โดนแล้ว
คุณเหรอแต่ว่าเตรียมกัน ปะ
Can you show us? Can you show us? คิ้วแบบแฟนคลับละลายแบบโอ๊ย go
อย่างนั้นเลยเหรอ
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าบึ้ง
แต่เอาจริงพลอยก็คือ inner เรา
Not the best
โอ้ยอย่างงี้
He does the best one when the camera's off.
เก็บเมมก่อนเมมก่อนเมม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 
그래, 오케이. พี่เต้น밥 사줘.
พี่เต้นเรียกพี่เต้นไม่มีหน้าเต้นไม่กูจะอ้วก
เขินไม่ไหวงงแล้ว
แล้วถ้าเกิดเป็นแบบว่า
จริงพี่คิดพูดถูก
แต่ทำตอน
이거 텐 잘해요.
สีเอาสิ
เจนไม่ได้พยายามที่จะเอาลุคเซ็กซี่แต่แบบ
อันนี้เจนไม่ได้อยากจะโป๊ครับ
มันทำยากแบบที่มันไม่มีเพลง
เหนียวทำไมโป๊เหนียว
อันนี้เล่นเกมจ้องตากับแฟนคลับหน่อยมองเข้าไปในแคมรา10 วิ
ปิดตาแล้วพวกเรา
ไม่เนี่ยแล้วดูตอนจบ
คนละ5 วิทำในสไตล์ของตัวเองไป
ช็อต feel เวอร์
สายหวานไปเลย
เล็กเล็ก
เล็กมันน่ารัก
เป็นงงเอ้ยเป็นงง The most funny one I expect from you
คนหลอกแล้วค่ะคนหลอก
เฮ้ย คนหน้าคุ้นๆหรือเปล่าชี้อย่างงี้
อะไรอ่ะ มันเกินไป
เข้าใจแล้วแหละเข้าใจแล้วความตลกของเขา
ฉันเชื่อแล้วว่าเธอตลก
ฉันเชื่อแล้วตลก
เราเป็นศิลปินมา4 ปีแล้วมันมีอะไรที่แตกต่างจากปีแรกแล้วอัลบั้มเนี้ยมันมีอะไรที่แตกต่างที่อยากจะให้แฟนๆ
데뷔 4년 됐지만 아직 하고 싶은 거 아직 많아요. 팬들이 한 게 그리고 더 앞으로 더 많이 더 열심히 하고 싶은 마음도
จะไม่จบ
ครั้งนี้มาเนี่ยมีมินิอัลบั้มมาด้วย
รอบนี้เป็นอัลบั้มมินิอัลบั้ม
ที่มินิอัลบั้ม
ชื่อว่า Phantom มันเป็นแนวแบบ Phantom of the Opera อลังการเป็น musical แล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงแนวแบบ hip hop trap ความหมายของเพลงนี้คือแบบเหมือนแบบเราจะเอาชนะแบบอุปสรรคทุกอย่างที่เคยอยู่ด้านหน้าแล้วจะเป็นเหมือนแบบเป็นเทพของตัวเองเป็น Phantom ของตัวเองให้ได้เงี้ยครับ
แล้วในปีเนี้ยคิดว่าจะมี plan ทำอะไรบ้างคะ
네, 2023년에 저희 일단 태국에서는 3월에도 한번 올 거예요. 네, 어떤 태국 많은 아티스트랑 같은 무대에 서 있고요. 그리고 또 4월에는 저희 진짜 태국에서 3년 만에 팬미팅 할 거예요. 4월 1일이랑 2일 여러분 진짜 많이 와주시면 좋겠습니다. 그때 만약에 누나 시간 괜찮으시면은 그때 와주시면 좋겠습니다.
จ้าอยากจะไปเจอแฟนคลับน้องๆด้วยอยากเห็น feeling ที่แบบว่าน้องๆอยู่บนเวทีแล้วแฟนคลับแบบ crazy อย่างเงี้ยอยากเห็น
พูดอย่างเงี้ย
อยากเห็น
รู้เลยเดี๋ยวไม่ได้ไป
เดือน 4 วันที่ 1 ที่ 2 ที่ธันเดอร์โดมครับ fan meeting ที่ประเทศไทยเราจัดเป็น Exclusive แบบ Special Stage ที่ประเทศไทยโดยเฉพาะครับ แต่ตอนนี้spoil ได้จริงๆถ้ามาจะได้เห็นแบบ WayV ทำอะไรที่แบบไม่สามารถเห็นที่ประเทศอื่นได้แค่ประเทศไทย
진짜 태국 외국인들 많이 좋아할 것 같아요.
ว้าวอยากให้น้องๆฝากอะไรถึงแฟนๆคนไทย
처음 데뷔한 후에 처음 태국 왔을 때부터 뭔가
น้องบูเหรอ
เฮ้ยน้องบูอาจจะ
ว่าไป
근데 지금 점점
ลองโต๊ะริมกับน้องบูอย่างเงี้ยเหรอ
이번에 활동 잘하고 다음에
เห็นที่แบบ
다음 달도 다시 오지만 다음 다음 달도 다시 오지만 기회 더 있으면 많이 올 거예요. 많이 올 거예요.
Yeah, to all our beautiful WayZennies, thank you for supporting us 4 years, and I hope that we will never let you down and we will be better and better in the future, and I hope that can keep supporting and will be supporting for you too. So keep the positive energy up and let's go.
ก็อยากจะขอบคุณเวซินี่ชาวไทยทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับ WayV นะครับ แล้วก็ WayV ก็ยังจะมีหลายอย่างเลยที่ยังไม่ได้ให้เวซินี่ชาวไทยดูหรือเวซินี่ทั่วโลกดูก็อยากให้ติดตามผลงานของ WayV ในอนาคตด้วยนะครับ
저희는 항상 그 우리 웨이즈니랑 같이 성장하고 싶어요. 그래서 저희는 항상 옆에니까 웨이즈니 옆에 있을 거니까 웨이즈니 걱정하지 마시고 우리 같이 화이팅 합시다. 그리고 อยากมาหา 웨이즈니 ไทย
นี่เขาขับเครื่องบินนะเขาไม่ได้ขับธรรมดานะ
เวทีไทยเสือครับน่ารักครับ
แล้วก็ขอขอบคุณพี่คริสกับพี่ปอยมากที่ให้พวกเรามาสนุกมากเลยครับพวกเราก็มีของขวัญมาให้ด้วยครับ
อุ้ยมีลายเซ็นด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ก็คือยืนอย่างนี้แล้วนะ
อันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนเหมือนกันที่ให้เกียรติมาร่วมรายการเล็กๆของพวกเรานะคะ
ได้เลย
ขอบคุณ SM Global ด้วยที่ให้คิวน้อง หวังว่าเราจะได้เจอกันในเร็วๆวันนี้ อย่าลืมนะ เดือน 4 วันที่ 1 2 เจอกัน
ธันเดอร์โดมธันเดอร์โดม
ธันเดอร์โดม
รอเลย challenge
พี่คิดน่ารักมาก
ส่วนชีพอยคือตัวแทนในการ react ของฉันเอง
ใช่
inner ของพวกเราเอง
ถูก
ใช่ใช่
ไปหมดแล้วค่ะกับชีพลอย
ใช่ชีพลอยก็คือดูชีพลอยได้เลยก็คือพวกเราเลยค่ะ
ใช่ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างจบไปแล้วสำหรับรายการนะคะของคุณพลอยแล้วก็คุณคริสนะคะ
Sister
Sister หอวังหอวัง Sister
horwangsisters
X
บอกเลยแค่ว่าบอกได้เลยว่าดี
นี่คิดว่าเขา list คำถาม
ฉันชอบอะ
list คำถามออกมาแบบดี
เออใช่คือพี่
list คำถามของเขา
พี่ชอบการแบบจัดฉากเซตฉากอะไรต่างๆด้วยนะ
เสื้อผ้า costume เนาะ
เออใช่แล้วก็แบบว่าคำถามการเล่นเกมหรือการอะไรอย่างเงี้ย
แต่ง
แต่ไม่
ไม่ต้องใช้พ็อปเยอะให้มันบังหน้าบังตา
เขาอันนี้เขาแต่งแบบธรรมชาติมากอ่ะเออธรรมชาติจริงแบบ
คือเขาก็ดีอยู่แล้ว
แล้วประเด็นคือพี่คริสกับพี่พลอยก็คือน่ารัก
น่ารัก energy ดีคำถามดี
ฉันประทับ
แล้วก็เป็นตัวแทนในการ react พวกเราด้วย
เออเออเออ
ชีพลอย
ฉันประทับใจชุดน้องเต้นมาก ฉันชอบมากเลยอ่ะเสื้อเชิ้ตอ่ะ
ใช่ชุดแต่ชุดน้องเต้นคือดีจริงดีแบบคือแบบมันขับแล้วมันส่งอ่ะเออ
ใช่
ไม่ใช่แค่น้องเต้นดีนะทุกคนก็ดี
ทุกคนดี
ทุกคนก็ดีหมด
ใช่
ดีอ่ะเออตอบได้แค่นี้